ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะ ลุยนะฮะสองช่องนี้ให้เสร็จเลยในคลิปนี้นะผม
สวัสดีฮะ
อาจจะยาวหน่อยนะ แต่ว่าก็
อึ๊บ จัดหนักจัดเต็ม
ลุยไปเลย
โอเค ถือใช่ไหม
ครับผม
เราไปเปลี่ยนแบตมาใหม่แล้วนี่ อยู่ข้างในมา
แบตสว่านเนี่ยนะ
ใช่ เราไปงัดในเครื่องตัดหญ้ามาใส่ใหม่
อืม
ตอนนี้นี่ แรงแน่นอน
ไปอยู่คนเดียวคนเดียวลืมตูน อะละละละ ได้ไหม พอดี
วินาทีสำคัญ ติดตั้งบานประตู
ได้ไหม
อันนี้เดี๋ยว
แล้วเราเอาฝั่งนี้เป็นหลักเนาะให้มันชนในเจ้านี่นะ
เดี๋ยวหัวถูกหัวอยู่เนาะถูกฟังอยู่เนาะ
อืม
ต่อไปสนายว่ายิงล็อกมาไว้เกี่ยวกับยิงตัวต้นไม้ล็อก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 ไว้
เออแต่เหมือนตัวนี้มันตรงดีนะ
ตรงเหรอ
ใช่ไหมพี่นายลองเล็งดูดิ
ตรงผมว่าตรงอยู่
พอดีนะสวย
อืมผมว่ามันตรงดีอยู่
อืม
น็อตเรา
อืม
เดี๋ยวนะ
ได้ เอานะ ซัดแล้วนะ
เดี๋ยวมันจะมันจะตกกว่าตัวนู้นหรือเปล่าพี่
ไหน
ไม่เป็นไรเหรอ
ดึงขึ้นเดี๋ยวดึงเดี๋ยวยิงล็อกตรงนี้ก่อนในมุมนี้ก่อน
อ๋อ โอเคโอเค
ได้นะมุมนี้ได้แล้วนะ
ไกลๆสวยมากเลย เอฟ ซี จะพามาดูตรงนี้ นี่
ต่อกันนะครับ
ตกใช่ไหม
เปิดเพลงได้ด้วยบ่
ไม่เป็นไรเพลงนี้ผมใส่
เดี๋ยวพี่ตัวนี้ก่อน
ประกอบคลิปผมอยู่
ปิดตัวนี้
อันนี้
อืมขอบมันตกเนาะ
ใส่เป็นที่สองแล้วนะครับ
วินาทีสำคัญ เริ่มติดตั้งแผ่นประตู
อืม
ร้าน
ตอนนี้ติดตั้งประตูแผ่นที่สองแล้วนะคะ เอฟ ซี
เฉลี่ยกัน
คลิปนี้ยาวๆจนเสร็จข้างนี้เลยแม่
หืม
ยาวจนเสร็จข้างนี้เลยคลิปนี้
โอเค
ประมาณนี้มั้ง
ถ่ายเลนกลาง
ได้ไหม
มันเล็งเลยนะ
ต้องถอย
เหมือนยังตกอยู่พี่เอก
เนี่ยได้ไหม ได้ไหม
มันไอ้นี่งั้น
ไอ้วัวเนี่ยได้ไหมพี่นายเล็งให้ดูหน่อย
อันไอ้นี่มัน โครงมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
เฉลี่ยกัน เอาเฉลี่ยกันอ่า
ลงไม่เท่ากันเนาะ
เออหัวมันไม่เท่ากัน
เฉลี่ยกันโอเค
งั้นเอาเลย
เอาเลยนะ
เอาเลยครับ
นิดเดียว ไปดูเดิน
โอ้
เห็นไหม
สว่านสว่านออกข้างนอกไปหมุนเข้าเลย สว่านอยู่ข้างนอกนี่น็อตหมุนเข้าเลย
นะ
อืม
สุดจริงไง
อืม
ตกนะแป๊บนึงนะ อดทนอดกลั้นไว้นะ
เป็นไงเป็นไง
โอ้
ยังเหมือนเดิมไหม
ก็ยังส่งอยู่
อืมนิดหน่อยเป็นไร
เดี๋ยวไล่เรียงมาให้มันตรงเลยนะน็อตเนาะ
เราไม่เอียงขึ้นแบบนี้บ่ ข้างเนี้ย ยกขึ้นหน่อยนึงอ่ะ
มันติดนะเนี่ยขอบ
คุณล็อกแล้วเหรออ๋อ
ขอบมันติด เรางัดปุ๊บตัวนี้มันจะดัน
อ๋อโอเคโอเคงั้นก็ตามนั้นแหละแนบตามนั้นแหละเพราะว่า
นี่นะ ดันละ พอมันไล่ตามขอบมัน
ใช่
ขอบมันมาแบบนี้
ที่เหล็กร้อนดี
มาไหม ขอขอขาเสริมหน่อย
ได้ไหม
ไอ้แก้วดันไว้ให้ไอ้แก้ว ที่พกปลาเค็มไว้ในกระเป๋านะ
ผมนึกว่าใครขายปลาเค็มอยู่นะ
สวัสดีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราคุยกันต่อนะ
ใช่นี้ไม่แหละกินนี่หมดแรงเลย
ทุกท่าน
ปลาเค็มนี่มันเข้าจมูกนี่แต่
ปลาเค็มเหรอ
ไอ้ผมพกใส่กระเป๋ากางเกงไว้เนาะ
ใครใครใครพกอ่ะ ใครพกปลาเค็ม
ผมนี่แหละ
เหรอ
ไม่ไม่กินน้ำปลาเค็มไม่กินน้ำปลา
โอ้ย
น้ำปลาบอกที่พรสบอก
อืม
โอ้ตัวนี้มันหลุดเลย
ได้กิน ได้กินเหมือนน้ำปลาน่ะ
มันไม่หลุดหรอก
มาตรงไหนต่อ
ถ้ามันขึ้นเสมอสวยเลยเนาะ
อืม
ไล่ขึ้นมาเลย เพราะโครงตัวล่างโครงตัวนี้มันต่ำกว่า ยิง
ต่อไหม
ยิงคู่ไว้ตรงกันเลยไหม
มันตรงกันหรือเปล่าประเด็น
คู่แบบเนี้ยใช่ไหม
มันตรงกันเนาะ
น่าจะตรง
ไม่ตรง อาจจะเหลี่ยมอะไรเล็ก
คู่ยิงคู่ไปเลยก็สวย
ยิงคู่ไปเลยเนาะ มันดูสวยดีเนาะ
ได้อยู่
ถึงก็ไปอยู่ข้างในเลยเหรอ
ยกออกก็ได้ปลาเค็ม
เดี๋ยวผมช่วยยิงดีกว่าจะได้ไว ฝากนิ้วหน่อย
พอรู้ตัวอยู่
ไปช่วยยิงนะ
ดันดันเลยนะพี่
อ่า
ดันเลยดันเลย
โอเค
ตอนนี้ก็กำลังติดแผ่นอลูซิ่งแผ่นที่สองนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวลุ้นกันว่าวันนี้ จะปิดงานได้หรือเปล่านะคะ แต่พยายามเนาะให้มันเสร็จวันนี้นะคะ ตอนนี้คนยิงเนาะมีสองคนนะคะ งานก็จะเดินไวมากนะคะ เอฟ ซี
ตรงนี้
อันนี้ กลางนี้เลยเกือบเท่า
มันมัน
เท่ากันเลยใช่ไหม
กันเลยอ่าเกือบเลยเกือบเลย
เกือบเท่ากัน
นิดเดียว ถือว่าได้อยู่
ได้ไหมถูกเลย
อืม
ได้
ได้อยู่
เพราะตัวนี้จะ ต่ำกว่านิดหน่อย
นิ่มเลย เดี๋ยวหานี่มาคิดก่อน โอ้โหแล้วแย่นั่นให้ผมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวดู
แย่แย่ข้างในแย่ตรงตรงกลางเลย แย่แย่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โป่งนี่แม่เฮ้ยไงกูแม่เฮ้ย
พี่เอกบอกพี่เอกบอกโกโกไลหน่อยนะ
เอาข้างไหน ได้ผมผมผมรู้อยู่
ครับ เอาตัวไหนเอากลาง กลางนี้
ตอนนี้ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อันนี้ตรงกลางนะที่ผมแย่เนี่ย
อยู่ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ
เนี่ย
ข้างในอาจจะไม่เห็นเนาะ
จับจับมา
เลยต้องเปลี่ยนมุมนะคะพาซีมาชม เห็นทั้งสองด้านเนาะ
ดินสอก็ได้นะ
นี่
เพื่อน
วันเช็ดได้ แย่ไว้อย่างนั้นอีกสามวันค่อยออก เออนั่นแหละคาบเลยเออโอเค
ได้ไหมตรงไหม ตรงไหมกูก็ไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึง โอเค
ได้ไหม
โอเคตรงแล้ว
เดี๋ยวนะโอเค
เดี๋ยวขึ้นตากันเลย
โอเค
ได้ไหม
ตัวนั้นตัวทมตัวนั้นมานี่
ฮะ
ตัวนั้นตัวทมมา
เครื่องถม หรือออกก่อนใส่ท่อใส่ยังจึงถมครับ
โอ้ยใช่
ฮะ
ทมไปเลย
ท่อน้ำ
โอเค
ท่อน้ำ
ตัวบนต่อครับ
ท่อน้ำ
ตัวบนต่อครับ
พอได้ครับ เดี๋ยวเอาอันนั้นกองให้ขึ้นก่อน
มาต่อไปก็ช่วยกันไล่ยิงนะสิ ตัวนี้ไม่ใช่นะพี่นะตัวล่างไม่ใช่ ตัวบน
อยู่บนวะ
ครับ โอ้
เดี๋ยวจะพานั้นมาขัดประตูไว้ดีกว่า
ลองลองดู
เมื่อกี้ก็ยิงขอบขอบนะยิงขอบ
ยิงลนเว้นลนเนาะ
ยิงขอบ ให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนแล้วก็ยิงเก็บ ตรงกลางๆนะครับ
ดูว่าเราจะยิงอย่างนี้
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับทุกท่าน เอา
อย่า
ได้
อืมสวยมากเลยอะ สีสีสดดี
ยกขา
เหยียบไปเลยเหรอ
ลบลบลบเลย นั่นแหละ
มาเดี๋ยวด้านล่างเนาะ
เดี๋ยวด้านล่าง
รถผมหมดแล้วก็ เสร็จไปอีกหนึ่งช่องครับ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งช่องด้านนี้เดี๋ยวพักแป๊บนึงครับ
ประประคองไว้ไหมเนี่ยฝั่งเนี้ยมันจะได้ไม่ตก
นะ
นี่ไง
เริ่มแผ่นที่สามนะคะหรือว่า
ดูก่อน
แผ่นที่สามของประตู
ดึงเอาบ่
ด้านซ้ายมือนะคะ
มา เดี๋ยวเราเริ่มช่องที่สามเลยนะครับทุกท่าน
โอ้สุดยอด
ไป เอาให้จบไปเลย
น็อตหมดเลยมะถุงน็อตคุณยังเหลืออยู่ป่ะ
เลยเลยนะ
ขึ้นเลยไหม
ไม่รู้เลยตั้งเลย
อันนี้ยิงจนน็อตหมดนะท่านผู้ชมสุดยอดเลย
ทำงานนี้ต้องระมัดระวังนะทุกท่าน
นะ
เขาเรียกผมขอนั่ง
หอมไหมปลาเค็ม
เดี๋ยวก็ ปิดงานเลยเนาะ
จับไปก่อนนะผมไม่เอาอะไรมารองก่อน
อันนี้จะยาวหน่อยนะ
นี่
อ๋อมีมี
ตอนนี้ก็กำลัง ไล่ยิงน็อตนะคะประตู บานที่สามนะคะ
เชือกเอาเอานี่นะ
ช่องนี้นะ เอฟ ซี เนี่ยช่องนี้ปึ๊บ เนี่ยช่องนี้จะมีสามบานนะคะแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะอยู่ขวามือนี้ก็สามบานเหมือนกัน
ก็กำลัง อ่าตีแฟนบ้านสุดท้ายนะครับกำลังยิงนะครับผม
สามเหรอ
อืมยัง
อ่ะ
ครับ
ฉีกเสร็จก็กินเลยแล้วกัน
จัดไป
ไม่เหมาะเนาะถ้าลงไปข้างล่างปลาเค็มเนาะ เดี๋ยวรอก่อน
เหมาะแล้วเหมาะแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ฮะเหมาะแล้วเหรอ
ไม่ใช่ตัวนี้มันตะแคงไม่ได้ไง มาผมยิงให้ก็ได้
ไปตาปลาเค็มให้หน่อย
เดี๋ยวผมยิงก็ได้
ฮะ
นะ
ไอ้ยิงยิงบ่ฮะ
มาผมยิงให้ก็ได้
วินาที
สำคัญ
ครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรารอดูตอนเสร็จเลยเดี๋ยวเราจะเปิดดูพร้อมกันนะครับทุกคน โอ้โห สามสิบนาที
ติดนี้ยาวๆเลยนะพี่
เพิ่มความเร็วอ่ะ ให้เหลือแปดอ่ะ
สปีดเลยใช่ไหม
เออเนี่ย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 คุยกัน วินาทีสำคัญ รอดูเดี๋ยวเร็วกัปตันรอดูอยู่
โอเค โอเค
ผมรอ รอหน้าปกอยู่ เดี๋ยวเรารอดูหน้าปกนะท่านผู้ชมจะสวยแค่ไหน อู้
ยังยังยัง
อย่างเนาะ จะสวยแค่ไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้กัปตันยิงให้ดูก่อนแล้วถอยออกมาให้เห็นบ้านตรงนี้ก่อน โอ้ สวยเฮ้ย โอ้อยู่นี่หมดทุกมุมเลย สวยเลย อ่ะเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะปิดให้ดูนะ ว่าจะสวยแค่ไหน
น็อตตัวสุดท้ายได้ยัง
เหลืออีกสองตัวสุดท้ายครับ
อ๋อ
ตัวสองตัวสุดท้ายครับ
เอฟ ซี ได้เห็นแล้วนะคะ น็อตอีกสองตัวสุดท้ายนะคะก็จะปิดเนาะให้ เอฟ ซี ได้ดูคร่าวๆกันก่อน
ตัวสุดท้ายครับ
วินาทีสำคัญ
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลุ้นกันตัวต่อตัวเลย
ลุ้นเลย
เคลียร์พื้นที่ก่อนเปิดเคลียร์พื้นที่ก่อนเปิด
โอ้ ใช่ใช่
โอ้
เตรียมพื้นที่
เตรียมเปิด
เตรียมเปิด
เปิดได้เลย
ผมจะเป็นคนเปิดพิธีนะฮะไม่ใช่เปิดประตู
ไอ้ยอ
เปิดพิธีเลยเหรอ
รอผมรอเอาหน้าปกอยู่
ผมเก็บน็อตออกก่อน
โอ้โห
นะเรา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 ดูนกข้างนอก
มา
โอ
ไปถ่าย้ ไปถ่ายด้วยกัน
มา
ไม่เห็นเลยอยู่ตรงนี้มีแต่ตัว
ดัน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 
อ่านายหัวปิดลานแล้ว
โอ้นายหัวปิดร้านแล้ว
ร้านปิดแล้วนะจ๊ะ
สวย
<laughs> สวยมากเลย โอ
อันนี้คือฝั่งแรกนะฮะ
้แจ่มเลย
นายรั้วปิดร้านแล้วนะครับ
นายหัวนายหัว
นายหัว
นะ โอเคฮะสุด
เรียบร้อย
ทุกคน
ยอดครับผม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
อืมเหลือแค่อีก
เห็นไหม
เสร็จแล้วนะครับอ่า
ด้านขวามือนะคะสีก็จะเสร็จแล้ว
โอ้ยเสร็จไปแล้วครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคครับ
อีกด้านนี้อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ ใช่
โอเคครับผมฝากไว้ตัวนี้สวัสดีครับ
เนาะ อัปเดตล่าสุดครับ
ก็ถ้าติดทาง
ประตูร้านใหม่พี่เอกเนาะ
ฝั่งนี้เนาะก็คือร้อย
เออหมาออกมาเลย
เสร็จ
เปอร์เซ็นต์
นะเปิดมา
ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับเหลืออีกครึ่งเดียวเท่านั้น
หมาน้อยออกมาจากประตู
นะเดี๋ยวเราก็จะลุ้นกันว่า
ออกมาจากประตูเฉยเลย
จะปิดงานได้สำเร็จหรือเปล่าเนาะ
อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฝั่งนู้นนะครับผม
ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ